สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง NefoZzX นะครับผมแล้วเราก็จะมาแนะนำการตั้งค่าสำหรับแครี่นะครับผม เป็นไงไปดู สำหรับการตั้งค่าแรกนะครับผมก็จะเป็นสวิตช์การโจมตีปกติแม่นยำมันจะเป็นการล็อกเป้าหมายฮีโร่นะครับผม เนี่ยผมมันก็จะเป็นการล็อกเป้าอย่างนี้ครับผม เราก็จะเลือกลากการตีครับผมแล้วมันจะตีตัวนั้นตลอดนะครับผมก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมสมมุติผมเลือกตัวนี้ครับผมตีมันก็จะเป็นตีตัวนี้อย่างเดียวครับผม สำหรับการตั้งค่าต่อไปก็จะเป็นการเล็งเป้าหมายครับผมก็ให้เราเลือกเป็นจำนวน HP ต่ำที่สุดครับผม ถ้าเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์มันก็จะเป็นการแบบจำนวนเลือดที่เป็นหลอดนะครับผมถ้าเป็นจำนวน HP ต่ำที่สุดก็จะเป็นจำนวน HP จริงๆครับผมสำหรับการตั้งค่าต่อไปก็จะเป็นทิปการชนระหว่างการเคลื่อนที่ครับผม มันก็จะเป็นการที่เรากด skill ที่มันเป็นการ dash ครับผมหรือว่า skill ที่มันเคลื่อนที่ครับผมเมื่อมันเคลื่อนที่ผ่านสิ่งกีดขวางหรือว่าผ่านขื่อมันก็จะมีการบอกครับผมว่าสามารถผ่านได้หรือไม่ครับผม สำหรับการตั้งค่าที่เหลือคุณผู้ชมก็สามารถตั้งค่าได้ตามความสะดวกตามความชอบของตนเองครับผม ผมก็จะให้ดู gameplay การเล่นนะผมว่าหลังจากการตั้งค่าแล้วก็จะเป็นยังไงครับผมก็จะประมาณนี้เลยครับผม
Please don't forget. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse. All my friends are heathens, take it slow. Wait for them to ask you who you know. Please don't make any sudden moves. You don't know the half of the abuse.